มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วนะคะ บอกไอเดียของเจ้ามาแฮนเซนพูดกับฟางชิงอีเขาเริ่มจะคิดว่าชายคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจอย่างมาก เส้นทางที่พี่หานเลือกนั้นไม่เลว พี่หานเลือกเส้นทางที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของ Extreme King แถมพี่หานยังมียานรบที่มหัศจรรย์อยู่ มันเป็นเรื่องยากที่ทาง Extreme King จะไล่ตามพี่หานได้ทันในเวลาอันสั้น แต่เส้นทางที่พี่หานเลือกก็เป็นอันตรายมากๆ ถึงแม้ทาง Extreme King จะไล่ตามพี่หานไม่ทัน แต่เส้นทางของพี่หานก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายอยู่ดี ทั้งระบบเทียนเซียน และระบบจักรวาลเคออสต่างก็มีอันตรายนับไม่ถ้วน ซึ่งบางอย่างเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ แถม Extreme King นั้นก็ยังมีทีมอัศวินถึง3ทีมอยู่ในจักรวาลเคออส พวกเขาคงจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพี่หาน แต่ถ้าข้าส่งวิดีโอของพี่หานไปให้กับพวกเขาในเวลาที่เหมาะสม พวกเราก็อาจจะใช้ประโยชน์จากพวกเขาได้ ฟางชิงอีพูดอย่างตื่นเต้น ด้วงสีดำขนาดใหญ่ยักษ์กำลังโบยบินผ่านหมู่เมฆ บนหลังของด้วงสีดำตัวนั้นมีปราสาทหินตั้งอยู่ Extreme King หลายคนเดินไปมาบนปราสาทนั้น ท่านเปาชิน ท่านเปาชิน สมาชิกของ Extreme King คนหนึ่งวิ่งเข้ามาในสวนของปราสาทที่เปาชินกำลังนั่งดื่มชาอยู่ มีเรื่องอะไร เปาชินถามบัตเลอร์แก่ขณะที่ยกชาขึ้นมาจิบ บัตเลอร์แก่ดูตื่นเต้นอย่างมาก เขารีบก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะของเปาชินและพูด พวกเราพบเขาแล้ว พวกเราพบตำแหน่งของฮันเซนแล้ว เอาเขาอยู่ที่ไหนกัน เปาชินดูประหลาดใจ การสืบสวนของพวกเขาไม่ได้ข่าวของฮันเซนเลย ดังนั้นเขาไม่แน่ใจว่าบัตเลอร์แก่ได้รับข่าวมาจากไหน ท่านเปาชินดูนี่ก่อน บัตเลอร์แก่นำรูบิกหวานเจียออกมาวางตรงหน้าของเปาชินและกดหนึ่งในสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงภาพวิดีโอ วิดีโอนั้นแสดงภาพของเรือลำหนึ่งกำลังเดินทางผ่านทะเลเมฆสีฟ้า ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในเรือเล็กด้วยท่าทางผ่อนคลาย ขณะที่พลิกหน้าหนังสือเล่มหนึ่ง ด้านหน้าของเรือมีสิ่งมีชีวิตเรียงแถวกันและช่วยกันดึงเรือไปด้านหน้า สิ่งมีชีวิตที่ดึงเรืออยู่นั้นประกอบไปด้วยเผ่าพันธุ์ที่หลากหลาย แม้แต่เผ่าเดมอนก็เป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาดูเหมือนกับฮัสกี้ที่กำลังลากเลื่อนไปข้างหน้าอย่างยากลำบาก ถ้าหนึ่งในพวกเขาชักช้าแม้แต่นิดเดียว ชายบนเรือก็จะใช้แส้ฟาดใส่พวกเขา การฟาดนั้นทลายชุดเกราะและเนื้อหนังของพวกเขาทำให้พวกเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกันชายคนนั้นไม่ได้ละสายตาไปจากหนังสือของเขา ชายเผ่าเฟเธอร์คนหนึ่งที่กำลังลากเรืออยู่นั้นร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล มันดูเหมือนกับว่าเขาถูกแส้ฟาดใส่นับครั้งไม่ถ้วน เขาก้มหัวลงต่ำขณะที่เขาแอบเปิดใช้งานรูบิกหวานเจียอย่างลับๆ เขาดูโกรธแค้นมากๆ ช่วยข้าด้วย ถ้าใครช่วยข้าออกไปจากที่นี่ได้ ข้าจะมอบสมบัติทั้งหมดที่มีในสาพัน1,000 สมบัติ ไม่ใช่ ข้าจะมอบ 70% ของชายเผ่าเฟเธอร์คนนั้นพูด นี่มัน เปาชินมองชายที่นั่งอยู่บนเรือและรู้สึกตัวว่าคนคนนั้นคือชายคนเดียวกันกับที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่ฮันเซน บัตเลอร์แก่พูดด้วยความตื่นเต้น ชายเผ่าเฟเธอร์ที่ลากเรืออยู่คนนี้คือฟางชิงอี เขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสหพันธ์1,000สมบัติ เขาได้รับจ้างกลุ่มคนเพื่อสำรวจระบบเทียนเซียน แต่ขณะที่อยู่ที่นั่นกลุ่มของพวกเขาได้ไปพบกับฮันเซน ฮันเซนจับตัวพวกเขาและบังคับให้พวกเขาทุกคนลากเรือให้ตนเอง ดูเหมือนว่าฮันเซนกำลังพยายามหนีออกจากระบบเทียนเซียน ฟางชิงอีเป็นเผ่าเฟเธอร์คนหนึ่ง แต่ฮันเซนไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นสมาชิกของสหพันธ์1,000สมบัติ ฟางชิงอีใช้รูบิกวานเจียเพื่อขอความช่วยเหลือโดยหวังว่าใครสักคนจะมาช่วยชีวิตเขา บัตเลอร์แก่ดูตื่นเต้น ตอนนี้ฟางชิงอีส่งข้อความผ่านรูบิกวานเจียมา พวกเราได้รู้ตำแหน่งของฮันเซน พวกเราควรจะรีบไปโดยเร็ว ฟางชิงอีคนนี้เป็นใครกัน
เปาชินถามบัตเลอร์แก่แทนที่เขาจะดีใจเขากลับขมวดคิ้วแทน บัตเลอร์แก่รีบพูด
ข้าได้ตรวจเช็คดูแล้ว ถึงฟางชิงอีจะเป็นเผ่าเฟเธอร์ แต่เขาเป็นเด็กกำพร้า เขาถูกรับไปเลี้ยงโดยอาวุโสคนหนึ่งของสหพันธ์1,000สมบัติ เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเผ่าเฟเธอร์ และเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับฮันเซน ผู้อาวุโสของสหพันธ์1,000สมบัติคนนั้น ก็ได้ส่งคนไปที่ระบบเทียนเซียนเพื่อช่วยชีวิตเขาแล้ว ดี
เปาชินพยักหน้าเขามองวิดีโอบนรูบิกวานเจียและพูด
เจ้าบอกข้าได้ไหมว่าตอนนี้เขาอยู่ส่วนไหนของระบบเทียนเซียน
บัตเลอร์แก่หัวเราะ
ก้อนเมฆในวิดีโอนั้นเป็นสีฟ้า ถึงแม้มันจะเป็นก้อนเมฆสีฟ้ากระจัดกระจายอยู่ทั่วระบบเทียนเซียน แต่ก้อนเมฆสีฟ้าในแต่ละจุดจะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันอยู่ เมื่อตัดสินจากข้อมูลที่พวกเรารวบรวมมา พวกเราสันนิษฐานได้ว่าพวกเขาอยู่ในทะเลเมฆสีฟ้าหมายเลข 75 ตอนนี้พวกเราอยู่ในทะเลเมฆสีม่วงหมายเลข 86 ซึ่งมันไม่ได้ไกลไปจากตำแหน่งของฮันเซนมากนัก จับตาดูพวกเขาไว้ และหันหัวเรือไปประจบกับพวกเขา
เปาชินพูด
ทราบแล้ว ฮันเซนไม่มีทางหนีรอดจากพวกเราไปได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
บัตเลอร์แก่พูดหลังจากนั้นเขาก็ออกคำสั่งให้ด้วงมุ่งหน้าไปในทิศทางของฮันเซนขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านก้อนเมฆในจุดที่ฮันเซนผ่านไปเรียบร้อยแล้ว บัตเลอร์แก่ก็ขมวดคิ้ว
แปลกจริง ในตอนที่พวกเขาผ่านมาที่นี่พวกเขาก็ควรจะทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้บ้าง แต่ทำไมข้าสัมผัสอะไรไม่ได้เลย นี่พวกเรามาผิดทางอย่างนั้นเหรอ
เปาชินยิ้มและพูด
ถ้าพวกเราพบหลักฐานที่บ่งบอกถึงเส้นทางของพวกเขา แบบนั้นพวกเราก็จะรู้ว่าพวกเรามาผิดทาง เขาเก่งกาจเกินกว่าที่จะทิ้งร่องรอยเอาไว้ รีบมุ่งหน้าต่อไป พวกเราต้องมาถูกทางแล้ว รับทราบ
บัตเลอร์แก่ตอบอย่างเร่งความเร็วด้วงสีดำขึ้นอีก เขาไม่ได้พบร่องรอยฮันเซนแต่ภาพจากวิดีโอของรูบิกวานเจีย พวกเขารู้ว่าตนเองมาถูกทางแล้ว เรือน้อยๆของฮันเซนเคลื่อนไหวได้ไม่เร็วเหมือนอย่างด้วงของพวกเขา จากการคาดเดาของบัตเลอร์แก่ พวกเขาน่าจะไล่ตามฮันเซนได้ทันในอีก 18 ชั่วโมง ในจังหวะนั้นพวกเขามองภาพวิดีโอบนรูบิกวานเจียและเห็นว่าเรือของฮันเซนถูกหยุด มีกลุ่มอสูรเมฆาที่ดุร้ายปรากฏขึ้นตรงหน้าเรือและจู่โจมพวกเขา ฟางชิงอีพยายามจะต่อสู้กับซีโนเจนิกทำให้เขาไม่สามารถใช้รูบิกหวานเจียได้อีก ดังนั้นภาพในวิดีโอจึงถูกตัดหายไป
ไม่นะ ในหมู่ฝูงอสูรเมคานั้นมีวานรเมคาระดับราชันอยู่หลายตัว ถ้าเกิดฟางชิงอีถูกฆ่าตายขึ้นมา พวกเราจะสูญเสียข้อมูลที่อยู่ของฮานเซินไป
บัตเลอร์แก่พูด
เร่งความเร็วเต็มกำลัง ตามพวกเขาให้ทันก่อนที่การต่อสู้จะจบ
เป่าชินออกคำสั่ง ด้วงสีดำบินไปในตำแหน่งสุดท้ายที่แสดงในวิดีโอ เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น พวกเขาก็พบอสูรเมคามากมายกำลังอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ เป่าชินออกคำสั่งให้หยุดด้วงสีดำเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็หันไปหาบัตเลอร์แก่
อย่าเพิ่งเข้าใกล้สนามต่อสู้มากเกินไป ก่อนที่พวกเราจะเข้าไป พวกเราควรส่งคนไปดูลาดเลาซะก่อน
ก่อนที่บัตเลอร์แก่จะรับคำสั่งมันก็มีวาฬขาวตัวใหญ่ออกมาจากหมู่เมฆและตรงเข้ามาหาพวกเขา เหล่าอสูรเมคานั้นตามวาฬขาวมาติดๆ พวกมันดูโกรธมากๆ
เตรียมตัวต่อสู้
เป่าชินตะโกน เขาขมวดคิ้วขณะที่วาฬขาวตรงมาหาพวกเขาเหล่าอัศวินของ Extreme King จัดรูปขบวนเพื่อเตรียมตัวรับการต่อสู้อย่างรวดเร็ว วาฬขาวตัวใหญ่เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูง แต่แทนที่จะชนเข้ากับด้วงสีดำ วาฬขาวกลับลอดผ่านใต้ยานรบของพวกเขาไป เป่าชินและเหล่าอัศวินของ Extreme King ต่างสงสัยว่าทำไมวาฬขาวถึงตัดสินใจผ่านพวกเขาไปแบบนั้น แต่พวกเขาไม่มีเวลาจะมัวคิดเกี่ยวกับมัน เพราะฝูงอสูรเมคาที่ไล่ตามวาฬขาวมานั้นกำลังโหมกระหน่ำเข้ามาราวกับคลื่น กลุ่มมังกรเมฆระดับราชันบินตามหลังของอสูรเมคามา แต่พวกมันก็ดูอ่อนแอเมื่อเทียบกับสิ่งที่ตามพวกมันมาอีกที เหล่ามังกรเมฆยักษ์นั้นกำลังลากรถม้าสีรุ้งที่ทำขึ้นมาจากเมฆหิน แม้แต่มังกรเมฆที่ทรงพลังและดุร้ายก็ยังถูกใช้เป็นเหมือนกับสุนัขลากเลื่อน
เวรละนั่นมันรถม้าปีศาจทะเล พวกเราต้องรีบหนีไปจากที่นี่
ใบหน้าของเป่าฉินซีดไป เขาพูดอย่างเร่งรีบออกมาแต่มันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้อสูรเมคาห้อมล้อมพวกเขาเอาไว้ และมังกรเมฆยักษ์ก็กำลังลากรถม้าเข้ามาเหล่าอัศวิน Extreme King ไม่มีทางอื่นนอกจากเข้าต่อสู้กับอสูรเมคา
ทำได้ดีมากทุกคน
ฮันเซนพูดกับฟางชิงอีและคนอื่นๆ ขณะที่มองดูเหล่า Extreme King ต่อสู้กับเหล่าอสูรเมคา
มันถือเป็นเกียรติที่พวกเราได้ทำงานเพื่อกัปตันและกัปตันน้อย
หนึ่งในโจรสลัดพูดพร้อมกับโค้งคำนับอย่างประจบสอพอ
กัปตันและกัปตันน้อยเป็นคนที่ชาญฉลาดที่สุดในจักรวาล เหล่า Extreme King พวกนั้นไม่คู่ควรที่จะมาเลียเท้าของท่านด้วยซ้ำ กัปตันนั้นหล่อเหลา
ส่วนกัปตันน้อยก็งดงาม จักรวาลนั้นอยู่ในกำมือของพวกท่านทั้งคู่ และทุกการตัดสินใจของพวกท่านก็เป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ ขอให้กัปตันและกัปตันน้อยมีอายุขัยยืนยาว ขอให้กัปตันและกัปตันน้อยมีอายุขัยยืนยาว แฮนเซนมองเหล่าโจรสลัดที่พูดสรรเสริญเขากับเป่าเอ๋อและรู้สึกอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่ามันรู้สึกดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป่าเอ๋อนั้นดูดีใจอย่างมาก
ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนต้องการจะเป็นทรราชที่มีมือขวาที่ชั่วร้าย นี่มันเป็นอะไรที่เยี่ยมจริงๆ
โชคดีที่ฮันเซนไม่ได้หลงตนเองมากพอที่จะคิดว่านี่เป็นไอเดียของเขาจริงๆ ฟางชิงอีเป็นคนคิดแผนการขึ้นมาและฮันเซนก็แค่ใช้ประโยชน์จากแผนการของฟางชิงอีเท่านั้น เป็นอย่างที่ฟางชิงอีพูดเอาไว้ ระบบเทียนเซียนนั้นเต็มไปด้วยอันตราย และการจะผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัยก็เป็นเหมือนการคิดเพ้อฝัน เพราะยังไงซะพวกเขาก็ไม่ได้วางแผนที่จะเผชิญหน้ากับมังกรเมฆที่น่ากลัว ฮันเซนไม่กล้าต่อสู้กับเหล่ามังกรเมฆเขาจึงให้เป่าเอ๋อขับวานขาวหนีจากพวกมัน หลังจากนั้นเขาก็อนุญาตให้ฟางชิงอีสร้างสถานการณ์เพื่อล่อทีมค้นหาของ Extreme King เข้ามา เหล่ามังกรเมฆไม่พอใจที่มีผู้บุกรุกเข้าไปในเขตแดนของมัน ฮันเซนไม่รู้ว่ารถม้าหินคืออะไร แต่หลังจากที่ฟางชิงอีใช้รูบิกหวานเจียเพื่อติดต่อกับพ่อบุญธรรมของเขา ฮันเซนก็ได้รู้ว่ามันคือรถม้าปีศาจทะเลในตำนาน ถ้าไม่ใช่เพราะข้อมูลจากเผ่า1,000สมบัติฮันเซนก็คงจะหนีจากรถม้าหินนั้นไม่ได้ ผู้อาวุโสของเผ่า1,000สมบัติใช้รูบิกหวานเจียเพื่อบอกฮันเซนว่ารถม้าทะเลปีศาจนั้นเป็น xenogenic ที่ลึกลับและน่ากลัวที่สุดในระบบเทียนเซียน ตำนานบอกเอาไว้ว่าเหล่ามังกรเมฆยักษ์นั้นลากรถม้าที่มีผู้นำของระบบเทียนเซียนนั่งอยู่ แต่มีน้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เห็นสิ่งที่อยู่ในรถม้า และเมื่อไหร่ก็ตามที่รถม้าทะเลปีศาจเปิดออก ใครก็ตามที่ได้เห็นมันก็มักจะถูกฆ่าตาย
วานขาวลอยตัวอยู่ห่างจากสนามต่อสู้ไประยะหนึ่ง พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในหมู่เมฆ ฟางชิงอีกำลังทำการถ่ายภาพการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่าง Extreme King และอสูรเมคาอย่างตื่นเต้น เขาส่งวิดีโอกลับไปให้พ่อบุญธรรมของเขา มันเป็นเรื่องยากที่จะได้เห็นรถม้าปีศาจทะเล ดังนั้นฟางชิงอีจึงไม่คิดที่จะพลาดโอกาสที่จะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ เขาหวังว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายข้างในของรถม้าปีศาจทะเล ข้อมูลนั่นอาจจะเป็นอะไรที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่แค่ข้อมูลเท่านั้นที่มีราคาที่สูง วิดีโอที่ถูกถ่ายเองก็มีมูลค่ามหาศาลเช่นกัน พ่อบุญธรรมของฟางชิงอีได้เริ่มเตรียมการในกรณีที่พวกเขาได้ภาพของสิ่งที่อยู่ในรถม้าปีศาจทะเลไว้แล้ว และภาพวิดีโอนั้นก็จะกลายเป็นเครื่องทำเงินให้กับพวกเขา แต่วิดีโอที่ถ่ายไปจำเป็นต้องผ่านการตัดต่อซะก่อนถึงจะถูกนำไปให้กับคนอื่น แฮนเซนรู้สึกทึ่งกับความเฉียบแหลมทางด้านธุรกิจของเผ่า1,000สมบัติ แถมด้วยการที่ฟางชิงอีติดต่อกับพ่อบุญธรรมของเขาอย่างต่อเนื่อง ทาง1,000สมบัติก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเจอภายในระบบเทียนเซียน นั่นทำให้แฮนเซนสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆได้ง่ายขึ้น พวกเขาจะอ้อมผ่านบริเวณที่มีอัตราการตายสูง มันจะออกมาแล้ว ฟางชิงอีตะโกนอย่างตื่นเต้น ฮันเซนมองไปที่สนามต่อสู้และเห็นเหล่ามังกรเมฆหลีกทางไปจากประตูรถม้าที่ถูกเปิดออก หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาทีบางสิ่งก็ก้าวออกมาจากประตู ทุกสายตาจับจ้องไปยังสิ่งที่ออกมาใหม่นี้ ฮันเซนไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้มาก่อน ร่างกายของมันเป็นเมฆสีดำที่มีเรือนร่างของปีศาจสีดำอยู่ข้างใน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นอย่างชัดเจน แต่มันมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ แต่ดูเหมือนมันจะมีหางที่เหมือนกับเงา และเส้นผมที่ลุกโชนเหมือนกับเปลวไฟ ในดวงตาคู่ของมันมีเมฆสีดำที่กำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีม่วงแดง มีเพียงแค่ดวงตาของมันเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ขณะที่ทุกอย่างเกี่ยวกับเรือนร่างของมันถูกปกคลุมด้วยเมฆสีดำ เปาชินยืนอยู่บนปราสาทและมองออกไปยังสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากรถม้าหิน Demon Spirit พวกเรา Extreme King นั้นไม่เคยล่วงละเมิดอะไรเจ้า พวกเราแค่ไล่ตามคนคนหนึ่งผ่านมาทางนี้เท่านั้น
สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวนั้นไม่ได้ตอบอะไร ดวงตาของมันเรืองแสงอย่างชั่วร้ายแล้วมันก็ชกออกไปใส่เป่าฉินตูม แฮนเซนมองไม่เห็นหมัดนั้น แต่เขาเห็นดวงสีดำขนาดใหญ่ยักษ์ระเบิดภายใต้คลื่นกระแทกของหมัด เลือดกระจัดกระจายไปทุกหนทุกแห่งราวกับสายฝนและย้อมเมฆสีฟ้ารอบๆมันเป็นสีแดง Extreme King บางส่วนหนีจากดวงสีดำไม่ทัน ร่างกายของพวกเขาถูกทำลายและสลายกลายเป็นหมอกสีแดง เป่าฉินลอยตัวอยู่ในอากาศ และ Demon Spirit ก็ teleport ไปอยู่ตรงหน้าเขา
มันเริ่มแล้ว
ดวงตาของฮันเซนเป็นประกายด้วยความคาดหวัง สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าทั้งสองกำลังต่อสู้กัน ถ้านักสู้ทั้งสองต่อสู้กันจนบาดเจ็บทั้งคู่ ฮันเซนก็จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อฆ่าพวกเขาทั้งคู่ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ